สบายดีสบายดีเ้อะพี่น้องเนาะ FC ตุกทานเบาตาใส่เนา้าไรเนาะับ้าเาะโอยนเกิโเมเดมนี่ก็เป็นบาวจีนเนาะสบายดีนะสบายดีสบายดีเ้อพี่น้องเนาะ FC เ้าใส่จะคือมัหนีพี่น้องพาน้หาเพื่นไหอเราไม่บอปลาเนาะพี่น้องสามคนเนาะสามพี่น้องก็บาจีนบาตาเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องเนาะว่าจะเป็นอะไรเนาะอาณาไม้บอปตาก้อนแดดกองเสาเนาะก้อนขึ้นก้อนหอมอ้าวกับปฝากร้อิดตามไปเพี่น้องเนาะก้อนไต่ก็แทเตะก็ติดตามเดี๋ยวไปกระตั้งใจแล้วก็รูปปาวก็ข้าวไต่แล้วพี่น้องอันนครับพี่น้องพร้อมแล้วไปเบิ่งการทำงานกันเลยว่าจะเป็นอะไรเนาะพี่น้องบ้านนั่งนี่ก็เป็นห้องขอโมยกอยู่เนาะพี่น้องเดี๋ยวสีรีวิวให้เบิ่งหลบหลอกเนาะนี่ป้าพี่น้องเนาะป้าหย่าเต็มเลยโอเคเลยเนาะ เครื่องเออไปอยู่ไหนกัเนาะตาเครื่องตายัางไปอยู่ไหนเนาะนี่ก็เป็นแนวฟันหยาเนาะทางออกเนาะมามได้มันหมแต่ได้ไหมฟันงหรอแบบมันอยู่ป่าได้นะพี่น้องอยู่ป่าอยู่เป็นแบบเป็นป่าธรรมชาติด้วยอากาศก็ปลอดโปร่งดีนะทางด้านนั้นก็จะเป็นบ่าตาตัดหยาพี่น้องเนี่ยเบิกเสียทำไมเนาะหน้างฮองกับควันน้ำลายพี่น,นอ้องเอ้ย เียว่าจะถาม่ว่าเป็นจอาไปใส่ถือัวนามได้ไหได้นีนามจากานามข้างในก็เป็นหอเอบอร์ก็จะเป็นบอลอย่างปลาพี่นหมตัดใหญ่่ก็ตัดใหญ่อันนี้ก็เป็นกระบะทรงปลา ก่อนมันจะสร้างเลียงปลาใช่หรอเป่าเมื่อปลาบัวรายบันไดก็ได้ว่าอารามัยบ่เนาะเดี๋็กมันสร้างให้อารามัยบ่อันนั้นจะเป็นเครื่องกระหายน้ำนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื่อหนาวบอกเออที่มาดีบิวแห่เบิรงว่าแต่งานแบบไรนะพี่น้องเกลื่อนกระหายน้ำ แล้วก็ไปกวาดหญ้าที่วัดต ướt ừ, hay ไม่อะไร้ต่ จะไม่ได้ถัสดเออจะแคบม่นานเออแคบมนก

ไปเบิ่งบรรยากาศหอบบอกันพี <od of our self> so okay. ่น้องายังงั้นกันห่าเห็นบอกมาเบิ่งไหมเป็นได้ละเห็นบรอเได้มันถือกันมันอะเฮ้ยนี่เป็นป้ายโฆษณาายังเห็นหรอไเห็นไหนงุ่งเนาะเดี๋ยวมาเข้ากล่องนั้นเป็นได้ละห่าเห็นหรอไหม ยากงดีเนาะแบบมันก็ยังหายได้แล้วแบบมันไปได้หายเด้เดี๋ยวเด็กเหมือนจะไปดีวิวไก๋ๆพี่น้องว่ามันจะเป็นได้ได้เพียงเดียวในเรือบ่อเนาะอะไรก็เป็นถนนอทวีสองทางนทางบ่อมุ่งหน้าไปยังลุงเทพเนาะแม่นบ่อถนนนี้มุ่งหน้าไปลุงเทพ๋ยบ่อไปก็ได้เหนกันสองเด่นไมเป็นจั็กเด่นเหรอตัวสองเด่นบ่อ ทางเราีเล่นเปนแปดเล่นอ่ะโออรุณแปดเล่นที่รอเลยเยมกันก็ทางด่วนเลยวาเสร็นี่แม่น่เดินทางนั้นเเเขาไปไหนวะเขาเหม่ขาเเืองวนพังเรอเ่ยเขาลูกพ่อังไกลว่าสองแอคตารเมตต สำมาทรงหน้าหนึ่งกว่างจำหรอจำแม่ตาประมาณนั้นนะฮะเขาก็มีมาเขอหนึ่งสบายดีนะมาตาสบายดีสบายดีไม่ง่ายอยู่ใน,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 ในหลา <p> ยปีเดีวหรอสามปีเลียวนี้อ้เอาเงินไปไหวใจเด้เนาะเงินไน่อยมั้งเ <c oughs> ดี๋ก็เป็นมาตาพี่น้องเป็นคนหางานไหนเนาะขอบใจทั้งมาตาเนาะที่เป็นห่วงเป็นใย แน่ยหายบอลเล่นงานเนาะบอลอากาศมีปัจจุบี่เด้อเออเกิดจะก้อยเบิ่งเพื่นเห็นเนาะมาเห็นยังเงินยังเกิดเหตุตามเพิ่นเนี่ยเด็กพี่น้องบอกเนี่ยอะไรเกิดตามความต้งเพื่นเนาะเพราะว่าเขามาอยู่ใหม่เขาก็เสียเกิดเกิดกะกะนิหน่อยมันจะเป็นงานพี่น้องเลยอากที่ตามพี่ๆต่อไปในเรื่องพี่น้องเนาะว่าจะเป็นอะไรเนาะชีวิตียดนมเล้ามาอยู่ประเทศไทยพี่น้อง ฟังนะเป็นคนตกปลาหมืซื้อก็เมื่อยนเป็นบั๊บมื่นซื้อจะได้แน่มาเห็นงานอยู่นะบ้มือนซื้อโอ้ยแต่หมื่นซื้กันดีเป็นตัวของตัวเองสบายสบายเนาะอากาศได้เป็นจดจอากาศวันนี้สีร่มร่มแนี่ยนึ่งวันี้ว่นซืบานวันนี้ร่มแห้งนเลยว่าว่าเนี่ยม่เยมีร่มกาไรการกินกันอยู่เด้คืบ้านท่อแหะคนในยางมาไกลแ อยู่ตามปกติโอเคใส่ที่วิจูน้ำเมื่อนภูมิอนั่ดีอะไะถือว่าโอเคเนาะจำเนาะถือว่าอันนี้เดี๋ยพี่น้องเนาะเามาอยู่บ้านเขาเนาะบ้านเขาเป็นการจัดบ้านเขามาเามาอยู่บ้านเขาก็บสิ่งต่โตัวนั่หน่อยอยู่หน่อยเลยเนาะแต่บ่อเปรียบคนอื่นพออยู่ใช้ก็อยู่ไลพี่น้องก็เป็นคนดีเนาะบ่อโกงคนอื่นบ่อาเปรียบคนอื่นเนาะ ก็ซือซัดไปอยู่เขาก็ซือ้อซัดต่อเขาเนาะเขาก็ซือ้อซัดต่อเขาอยู่เนาะเจางครับน้าเจางต้องซือ้อซัดต่อกันพี่น,อน้องยังจะอยู่กันไดนะ้เนาะเกิดอะไพี่น้องเนาะบรรยากาศรอบบ่อกงเพื่อนอะไรที่เป็นคนมาตกป่ามาตกทุกวัตนำมาประจ่าเนาะเปิดคุกมเมื่อเลยเปิดคุกมเมื่อเลยเนาะข้าเบ็ดเทรายข้าเบ็ดแค่น้อย Oh, ขอคัทซุปขอซุปซ<ข>อสที่เด็ดิงแค oh. ่ยฮนที่บาทอ้หาบอัน,นี้อเลยบนเด้จยเป็นบาจีนเนาะเลียนกันตัดงองเลย้าหมายนองเลยเียนกันรอกันเทาอยู่นี้แหละน่าดะกแล้วหรอกเนาะมีแตเชวนี่แต่แบ่าหรอทำไมเรีวยว่าผ่านังกันหอไหมบ่เยงผ่ามนจะค่อยตัดนะเพราะว่ามีาาตา นักกาอยากร่มในจะนอยพี่น้องเนาะเลียงกับจิบบคยสัตว์อไรแบบขออภัยน้ำเลือพี่น้องขอเถิดขออภัยน้ำเอ่นาะข้ามไร่บาวพิพาทไปกัอเถิดขออภัยน้ำพี่น้องเนาะเอาเนามพี่น้องจำาดรจิ้มหนีพี่หนีเนาะก็จะมีเที่ยงจำนม่ด้ตมาคาสอบก็จะเลื่อมฝากก็ได้ก็แ่ก็ติดตามเบื่อไปก็นั้งใจไปตั้งสองยืทู่เบ่าก็ราใจลำเลื้อจำรับมาหนีพี่นี่เนาะเบอรกับจิบบคว้าได้เป็นก่อนเหมือพี่น้องขอเล่าข้ามาสบายดีไปบ่ายบอกกันใหม่เด้นพี่นะ